สวัสดีค่ะพี่เป้ KRK Property นะคะ ตอนนี้ค่ะกำลังติดตั้งผ้าม่าน อันนี้เราอยู่ตรงชั้นสี่นะคะ ก็กำลังวัด จาก ด้านบน เพื่อจะติด เป็นรางผ้าม่านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีผ้าม่านนะคะ สีผ้าม่านที่เราจะใช้ จะเป็นสีทองลายดอกไม้สวยมากเลย ผ้าม่านนี้หนานะคะ เป็นดีไซน์ อะไรนะของเยอรมัน
เอาสามอัน ไปเลย
อันนี้เขาก็กำลังจะ ติดข้างบนแล้ว นี่ก็จะเป็น
ไปเลย
ราวค่ะ รอไม้นะคะ แล้วก็กำลังจะติด อันนี้ติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่แขวนผ้าม่านนะผ้าม่านอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ผ้าม่านของเรา นะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็เพิ่งเจาะไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะ ตัดราวใส่นะคะ ตอนนี้กำลังตัดราว ตอนนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้เจาะ เจาะตรงไอตัวห้อยละ เหลือแต่ว่า ตัดราวใส่นะคะ อันนี้เหมือนกัน อ่ะเลยค่ะอ๋อนี่เขาตัดราวใส่แล้ว ก็นำไปแขวนค่ะ อ๋อ แขวนแบบนี้เองค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดู ข้างล่างมันก็จะ กำลังเอาไม้ออกมา น่าจะเอามาตัดนะคะ อันนี้มันด้ามมันเป็นอะไรนะคะ อลูมิเนียมป่ะ เป็นอะไรนะคะ
เป็น มีเนียมครับ
เป็นมิเนียมเนาะ อ๋อ เป็นมิเนียมค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นลายไม้ค่ะ ก็แข็งแรงทนทาน ทางนู้นก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะคะ อันนั้น
ครับ
หมุน อันนั้นนะคะ เขาเรียกว่าอะไรคะ
หัวรางครับ
หัวรางนะ กำลังใส่หัวราง โอเคมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างนะคะ อันนี้ก็ เจาะใส่ฮุกแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็เจาะใส่ฮุกแล้วเรียบร้อย สวยงาม นี่ค่ะ มันจะเป็นลายไม้สวยงามแบบนี้เลย นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ เดี๋ยวรอผ้าม่านค่ะ ผ้าม่านกำลังมา ผ้าม่านก็เนี่ยค่ะ กำลัง อันนี้เราใส่
ต้องใส่
รางเสร็จหมดแล้ว
เดี๋ยวก็เอง
อันนี้ใส่รางหมดแล้ว เหลือแต่ ใส่ราง อืม ใส่รางเสร็จแล้ว อัน อันนี้ด้วยนะคะ ลืมอ่ะ
เนี่ย
ค่ะ
เอา
เขายังไม่ได้วัดใช่ไหม
อันนี้ก็มีด้วย
มีค่ะ อันนี้ก็มีนะ
เอา อ๋อ
ต้องถามพี่ที่เขาวัดอ่ะ
อ๋อเดี๋ยว
อันนี้ก็ใส่รางแล้วเรียบร้อยนะคะ เหลือแต่ใส่ผ้าค่ะ ติดตั้งรางเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ รางเป็นอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็ อะไรนะ ลายไม้ อ๋อ นี่ก็ช่างอีกคนหนึ่ง วันนี้มาสี่คน นี่ค่ะ จะเป็นสีทองสวยมากเลย อันนี้ติดแล้วนะคะ ติดแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ติด อันนี้ใส่แต่ราวเฉยๆ เดี๋ยวไปดู อ๋อ อันนี้ก็ใส่แต่ราวเฉยๆนะคะ แต่หัวไอ้ตรง หัวจุกไม่ได้ใส่ นี่เป็นห้องครัวที่ทำไปเมื่อวันก่อนนะคะ อันนี้สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ธรรมชาติเลยนะคะ ไม้แท้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องรับแขก ห้องรับแขกแล้วก็ใส่ผ้าม่านนะคะ กำลังติดตั้งผ้าม่าน อันนี้ก็จะเป็น ลาย ดอกไม้นะคะ เป็นสีทองเข้มค่ะ ทองแบบทองเรียบหรูนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ ดีไซน์จากเยอรมันนะคะ ก็สวยงามแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เขาก็กำลังมา แต่ด้านหลัง อันนี้เราเราใส่จุกข้างตรงปลายได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับเพราะว่าตรงนี้มันแคบแล้ว
อ๋อ
เรื่องที่จะใส่เหรอ
เดี๋ยวลองดูด้วยมันใส่ได้ไหม สองอัน หัวราง ลองมา พอดีป่ะไม่รู้
ดูที่จะใส่ได้นะ ได้อยู่ครับ
หัวราง พอดีไหม
ไป
เออพอดีเลยนะ ลองดูนั่น
อันนี้มันมันมันเข้าไม่ได้ครับอันนี้เพราะว่า
อะไรนะ
ทางนี้มัน มันยาวอยู่นะครับ
อ๋อถ้าเราถ้าเราตัดแล้วก็
ตัดตัดก็ได้ ทำก็ได้นะ
เดี๋ยวนะตรงปลายมันเป็นยังไง
หรือจะเอาอย่างนี้ก็ได้ ก็
อ๋อ
ตัดอีกนิดหนึ่ง
เอาเอาให้มันหัวเต็มดีกว่าค่ะ
ไอ้หัวเต็ม
ใช่ค่ะ เอาให้มัน
หัวเต็มอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วเวลาเราใส่อันนี้มันเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปดูอันนั้นก่อน อ๋อ เออ ได้ได้ เอาให้มัน ให้ใส่หัวนั้นได้ค่ะ
ไอ้หัวได้อย่างนี้
อันนั้นอะ
ไม่ได้ครับ
อะไรนะ
มันจะไม่ได้เหรอ
แต่อันอันนู้นอะอันนู้นอะ อันนู้นลอง ลองทาบจะมันได้ไหม ลองเอาลง
อย่างนี้ครับ เนี่ย
แปะ อันนี้ตัด อยากรู้ว่าถ้าเราตัด เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวนะ
ครับ
อันเนี้ยมันกี่เซนอะแล้วมันเข้าช่องนี้ได้ไหมคะเข้าช่องได้ก็ให้มันเข้าไปเลยค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วนะครับ
ฮะ
เอาอย่างนี้แล้วนะ
เอาเอาให้มันหัวมันเข้าได้ทั้งสองอันค่ะ
ครับครับ
แต่ไม่ต้องขยับก็ได้ แต่ตัดตรงไม้มัน
ต้องตัดครับตัดไม้ตัดไม้ทำ
ค่ะ
มาทำเลย
อันนี้จะเป็น อันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม สีทอง ทองสวยมากเลย เนี่ยค่ะ จะเป็นลายนี้นะคะ เป็นลาย ใบไม้นะ ใบไม้วน แบบกลมๆหน่อยนะคะ เนี่ย ผ้าหนาอยู่นะคะ เดี๋ยวดูการเย็บก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนอีกรอบนึง เปิดไฟตรงนี้ เปิดไฟจะได้เห็น นี่ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน เร็วๆอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็กำลังรีโนเวทบ้านก็มีการติดตั้งผ้าม่านแล้วนะคะ ผู้ใดที่สนใจคอนโดนะคะ แถวสุขุมวิทเก้าสิบสามหรือว่าตรงแถวเมกะบางนารามสองนะคะ เราก็จะรีโนเวทกันแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ในห้องมีแอร์มีเฟอร์เรียบร้อยหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ในห้องรีโนเวทแล้วเรียบร้อยนะคะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย นะคะ เนี่ยค่ะ ราคาเพียงห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นก็สามารถเป็นเจ้าของห้องได้แล้วนะคะ ขนาดห้องยี่สิบห้าตารางเมตรเลยนะคะ ก็สามารถกั้นห้องเป็นหนึ่งห้องนอนได้หรือว่าไม่ต้องกั้นก็ได้นะคะ ก็อยู่เป็นห้องใหญ่ๆได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็กำลัง กำลังใส่ผ้าม่านนะคะ อัน อันนี้มันจะเปิด เปิดสองฝั่งนะคะ เปิดสองฝั่งเหมือนกันค่ะ
ครับ อืมแยกแล้วครับ
แยก
เนี่ย
ต้องแยก
อันนี้แยก แยกอันนั้นไม่แยกค่ะ
แยกเจาะรู ครับ
เมตรสิบนี่นะ
อืม แล้วเมตรหนึ่งคูณ เมตรสิบห้า เมตรหนึ่งคูณเมตรสิบห้า
เดี๋ยวเราไปดู ชั้นสี่กันนะคะ อันนี้ก็ชั้น ชั้นสามค่ะ ขึ้นไปดูชั้นสี่นะคะ ก็กำลังเจาะ ราวผ้าม่านนะคะ อันนี้วัดเรียบร้อยแล้ว อันนี้เจาะ เจาะผ้าม่านนะคะ